นมเปรี้ยว อือหือ
เปรี้ยวง่วงครับแม่
นอนสบายเลยนะเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวง่วงครับ
หายเป็นโรคไตนะลูกนะ คนเก่งนะ
หายไปแล้วหายผมหายแล้วนะครับ
เปรี้ยวไม่ต้องเข้าน้ำเกลือแล้วคร
ผมค่าไตปกติแล้วนะคัรับแต่ผมไม่กินอาหารที่มันมี
บ ไม่ให้กินอาหารคน
คนเด็กคน
ตรง
อย่าให้คุณลูกค่อยกินก้างนะ
อืม
อย่าให้กินก้างเด็ดขาด
อืมเก่งนะผม
อืม ทำข้าวให้เขากินวันละ หนึ่งครั้งก็ยังดีให้คู่กับคู่กับอาหารเม็ดอืม เปรี้ยวหล่อไหมครับ
ให้เปรี้ยวกินอาหารสองรอบเลย
เปรี้ยวหล่อไหมครับ อืมวันละให้กินวันละสองครั้ง
อืม
สองมื้ออืม
เช้ากับเย็น
บ่ายๆค่ำๆนี่เขาก็เริ่มหิวแล้วให้กินได้เลย
อืม ตอนสายๆแล้วก็เย็น
อืม
กินสองรอบ
ไม่ต้อง ไม่ต้องดึก
อืม
ใส่กับดิน
อืม โอเค
หนูดีหลบถึงหนูดีสิหลบหนูดี
อืม อืม
หลบหนูดีดิหนูดีอยู่ข้างหลังหนูดีจะเข้ากล้อง
ไหน เอามันดีอยู่กับพ่อ
หนูดีหลบ ขาวขาว
เอา
คนสวยคนสวยโอ้
บ้าน
เขาง่วงนอน
มันตกเขาตกใจพ่อ
ตกใจพ่อ
อ่าตกใจพ่อเหรอลูกอืมตกใจ
ตกใจพ่อเหรอ ยังตาขวางเลยเพราะว่าตกใจ
ตกใจพ่อ
กำลังหลับฝันเนี่ยเพลินเพลิน
ไม่รับอืม เมื่อคืนนี้มันนอนสั้นสั่น
อืม
มันโดน
มันกำลัง
พ่อดุ
พ่อดู
ฝันถึงเมียน้อย
โดนพ่อดุนะคะเมื่อ
เลย
สั่น
คืนสั่นนะ
<laughs> มันก็เลยตกใจ
อืม
มันกำลังฝันถึงเมียน้อยมัน
กำลังฝันอยู่ หนูดีกำลังนอนฝันเพลินๆอยู่พ่อไปปลุกไปไปกวน
อืมหนูดี หนูดี
สวบหนาพ่อกลับซะละ
หนูดีมองหน้าพ่อลูกอืม หนูดีหนูดีคร
สวบหนากลับซะละ
ับอืม
สวบหนากลับ
หนูดีคนสวย คนสวยลูกอืม
สวยตายแล้วพ่อมีคนสวยกว่าหนูอีก
อื
น้องน้องขาวสวยนะ
ม
น้องขาวน้องขาวที่ไป
อืม อืม
อยู่สวนหลวงรอเก้ารอห้านะคะสวยมากเลยน่ารักมากเลยเขาเป็นหมาพันธุ์
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอามือสะกิดเท้าสะกิดพ่อ
อืมสะกิดพ่อสะกิดพ่อ
อ่าติดต่อ
เหงาเหงา
ฮะ
เขาไปเจอหมามองใดวะ เสือกลืมเนาะ บ้าชิบหายเลย
เอ็กโปเอ็กโป
ไอ้โผอ่ะ
เอ้ยไม่เรียกโกบอนโกบอน
เออประมาณโอ้
หนูดีค่ะหนูดีคนสวยตื่นแล้วค่ะ
เออ อย่างสวยเลยเนาะ
เสร็จโจร
ตื่นนอนแล้วค่ะพ่อต่อกวนนะคะ
เออ
พ่อต่อกวนหนูนะคะ
เอา ออก ออก
ลืมนึก
พ่อต่อกวนหนูหนูตื่นแล้วหนูตื่นแล้วอ้า
ออกสื่อออกสื่อ ห้ามห้าม สื่อ
ขาวนั่นเองนะคะน้องขาวหนูดี พ่อต่อกวนหนูตื่นค่ะมาหาแม่เนี่ย
ถ้าสแกนไปอุ้ม
ลืม
ตื่นแล้วมาหาแม่เลยลูก
แต่สแกนไปอุ้ม
อืม เตี้ยมันยังไม่ตื่นเลยไปนอนต่อไปลูกไปไปนอนต่อไปเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวไป
เขามีปลอกคออยู่นะตุ๊กแกนะ หมามีปลอกคออยู่นะ
นี่เรามันเป็นหมาน้อย
อืม
ไปนอนต่อเร็วๆเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวเร็วๆไปนอนต่อเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวจะพาไปเดิน
หมาในบริษัทแหละ รู้อยู่ อาจจะเป็นหมาพนักงานก็ได้
อืม อืม
อ่า
พาหนูไปเดินหน่อยค่ะแม่พาหนูไปเดินหน่อย
หมาพนักงานนั่นแหละเขาอยู่แถวๆนั่นล่ะ
ได้เลยลูกเพื่อความรวดเร็วให้พ่อต่อพาขี่รถไปดีกว่า
แถวบ้านนั่นล่ะ
อืมตึงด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 ึงอืมให้เปียกตื่นก่อนเดี๋ยวพาไปลูกพาไปสักสิบนาที
อืม ครับ
ไม่ไม่ไปหรอกสิบนาที
ไม่ใช่จะ
ให้ไปส่งเจ้ามาก่อนค่อยไป ทุ่มครึ่งก็ไปส่งเจ้าส่งเจ้าขึ้นรถแล้วก็ค่อยพาลูกไป
อืม
ก็จะไม่เหนื่อยหลายรอบ
เจ้าก็ไม่ไปซื้ออันนี้เหรอครีมมาเหรอเขาจะส่งน้ำกาแฟให้ดู
ไม่ต้องหรอก เสียอ๋อ ครับขาวไปหลายรอบ
เขาจะชงให้ดู
ขาวเนาะ ไปหลายรอบหลายเนาะขาว
นั่นแหละ
อืม
ลุงคนกี่ที
อืม
ก่อนหนูนาจะไปจ่ายเงินให้ลุงก่อนเดี๋ยวบักหายมันงอแง หนูนาไปมันงอแงทันทีลุงรู้อ่ะ
มองแงดอก
เป็นการอันชั่วร้ายของมัน
เป็นการสไลด์อีกแล้ว ตากับแก้เนี่ย
มันจะงอแงก็แรง
ตากับแก้เนี่ยตากับแก้
อย่านะเว้ยรู้นะ
ตากับแก้ ตา
คิด
อ้อน
กับแก้
อะไร
พ่อ
เลย
อยู่
อ้อนพ่อ
อ่าตากับแก้เลย
เชื่อเลย เออดีก็ขี้อ้อนอย่างนี้นะ
รู้นะคิดอะไรอยู่
ดีขี้อ้อนแทน
เขาเขาจะเขาจะยกเท้าด้วยนะเขาจะเอาเท้ามาสะกิดเรา
แทนเปรี้ยว เออเข้าไปครับ
จะลองแบมือออกมาให้หนูดีฟัง
มาแบบมือแป๊บหนึ่งดิจับมือ
ให้หนูดียกเท้าจับมือด้วยนะ
จับมือหน่อยลูก จับมือหน่อยก็ลูกจับมือก่อน
จับมือกับพ่อเลยจับมือ
ไม่ให้เลียมือจับมือ
จับมือ
จับมือยกเท้า
นี่นี่
ดูดีมาลูกเอ้ยเดี๋ยวมาเลียแต่หน้า
อืมหนูดีก็
เลียแต่หน้า
พูดไม่เป็นมุดอย่างเดียว
มุดอย่างเดียวจะเลียหน้าอย่างเดียวเลย
อืมอ้อนไปไหนก็ไม่รู้
ไอ้ลูก
อ้อนให้พาไปไหนก็ไม่รู้
เอาไปไหนลูกให้ไปไหน ให้พาไปไหน
ส่วนนมเปรี้ยวก็หลับเพลิน
เป็นการ
แล้วดีจะให้
อัน
แม่ไลฟ์สดทีไรนมเปรี้ยวจะหลับเพลินนะคะ
ไปไหน
ชั่วร้าย
เปรี้ยวก็หลับเพลินครับ
เหงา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 
ขอบคุณลุงตุ๊กแกนะครับที่ทำบ้านให้นมเปรี้ยวกับหนูดีครับ น้องขาวนั่นเองนะคะกดไลค์ให้แม่หนูนาหน่อยเด้อเดี๋ยวแม่หนูนาก็ไปกรุงเทพแล้ว เป็นไลฟ์สุดท้ายก่อนเดินทางไปกรุงเทพเด้อจ้าตอนอยู่สกลนี้ที่จังหวัดสกลนครนะบขสสกลจะมีพี่โปย
อืม
พี่โปยเป็นหมาร้องเพลงชาติตอนสิบแปดนาฬิกากับแปดนาฬิกาใช่ค่ะ
แล้ว แล้ว เออ
หนูนาจะไปลุ้นดูนะคะว่าจะเจอพี่โปยหรือเปล่านะคะ
โอ้ โอ้โหยายอ้วนไปถ่ายชีวิต